มีคนเป็นจำนวนมากนะคะ ที่มักจะถามหมอน้ำว่า เออ เราจะรู้ได้ยังไงนะว่าเขาหรือเธอคนนี้ใช่คู่แท้ของเราหรือเปล่า จริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องรอให้ใครมายืนยันเนาะ เพราะว่าจักรวาลเนี่ยมักจะส่งสัญญาณบางอย่างนะคะ มาบอกกับเราเสมอ วันนี้หมอน้ำก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับสัญญาณนะคะ สิบห้า สัญญาณจากพลังงานหรือจากจักรวาลเนี่ยที่มักจะบอกเราว่าเขาหรือเธอคนนี้เป็นคู่แท้ที่จิตวิญญาณเราจดจำได้ สัญญาณที่หนึ่งนะคะ ก็คือจิตใจเนี่ยจะสื่อถึงกันโดยไม่ต้องพูด เออ มันเป็นแบบเหมือนกับเป็น เป็นความเชื่อมโยงอะ คือจริงๆมนุษย์ทุกคนมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่แล้ว ทุก พวกเราทุกคนเนี่ยมันสื่อถึงกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ การที่เราคิดถึงแล้วเขาก็ทักมา การที่เรารู้สึกอะไรก็ตามแต่นะคะ เขาก็จะรับรู้แม้ว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เออ มันเป็น มันเป็นความรู้สึกแบบนี้เนาะ เออ มันเป็นแบบ เอ่อ soul connection เป็น เป็นการเชื่อมต่อนะคะ ของ เอ่อ จิตวิญญาณของพวกเราอยู่แล้วเนาะ สัญญาณที่สองก็ เราจะรู้สึกว่าเราอยู่ใกล้แล้วเรารู้สึกว่าเราใจเราสงบนิ่ง มันไม่ใช่เรื่องของการใจเต้นนะ แต่เรารู้สึกสงบผ่อนคลาย เออ เรารู้สึกปลอดภัยเหมือนได้กลับบ้านนะคะสัญญาณที่สามนะคะ ก็คือเขาได้เห็นตัวตนลึกที่สุดในตัวเราเนาะ เขามองทะลุความกลัว มองทะลุความเปราะบางนะคะ มองข้าม เอ่อ ตัวตนที่ ที่ลึกอะ ตัวตนส่วนลึกอะ เออ แล้วเขาก็รักเราอยู่เสมอนะคะ สี่นะคะ เขาจะเข้ามาในจังหวะที่คุณเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต อืม ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความโรแมนติก แต่มันเป็นพลังงานแห่งการปลุกให้ตื่นขึ้น เออ มันแบบเหมือนกับเป็นคนที่มาเจอกันแล้วก็ได้เติบโตทางจิตวิญญาณ เออ ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ได้ยกระดับจิตขึ้นเนาะ อันนี้คือสัญญาณหนึ่ง สัญญาณที่ห้านะคะ เอ่อ แม้ว่าจะมีความต่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เชื้อชาติหรือว่าความต่างใดๆก็ตามแต่ แต่มันก็ยังคงความแบบเข้ากันได้ดีเนาะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกอย่าง แต่เคารพในความต่างอย่างแท้จริงนะ อันนี้เป็นสัญญาณคู่แท้ สัญญาณที่หกนะคะ รู้สึกคุ้นเคย ทั้งๆที่แบบ เออ เพิ่งเจออะ แต่รู้สึกเหมือนกับ เฮ้ย ฉันรู้จัก ฉันรู้สึกเหมือนฉันรู้จักคนคนนี้มานานแสนนาน เออ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเคยรักกันมาก่อน เออ อีกภพหนึ่งไหม อะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนกับมีความผูกพัน มันรู้สึกถึงความแบบ เอ่อ เชื่อมโยงแน่นแฟ้นอะไรเงี้ย คุ้นเคยจังอะไรเงี้ย เหมือนรู้จักมานานทั้งๆที่เพิ่งเจอเนาะ เจ็ดนะคะ เขาเนี่ยคือกระจกสะท้อน ตัวตนด้านที่คุณยังไม่ได้เยียวยา เออ เขาคือกระจกสะท้อนตัวตนด้านที่คุณยังไม่ได้เยียวยา มันอาจจะมีบาดแผลบางอย่างผุดขึ้นมา เพื่อให้คุณได้เยียวยาแล้วก็ปลดปล่อยเมื่อเจอคนคนนี้เนาะ แปดนะคะ เอ่อ มันไม่ มันจะไม่มีการฝืน ไม่มีการพยายามที่จะเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ แต่มันจะเป็นตัวของตัวเองอะ เออ มันจะไม่ฝืน ไม่ ไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำ ไม่ต้องพยายามเป็น ต้องพยายามแต่งตัวแบบนั้น ต้องพยายามพูดแบบนี้ ต้องพยายามทำในสิ่งที่เขาชอบ มันจะไม่มีการฝืนนะ เพราะความรักที่แท้เนี่ย มันไม่ มันไม่เคยบังคับคุณน่ะ เออ ว่าคุณต้องเป็นคนนั้นคนนี้หรือเป็นใครเนาะ เก้านะคะ เขาเนี่ยจะพาคุณกลับสู่ตัวตนแท้จริงของคุณเอง อืม คุณจะเติบโตขึ้น อืม และคุณจะรู้ว่าคุณคือใครอ่ะ เออ ตระหนักรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณมากกว่าเดิม เออ สิบ นะคะ ต่างฝ่ายต่างเติมเต็ม ไม่ใช่แบก อืม ไม่ใช่แบก แบกกันน่ะ เออ รักเนี่ย รักที่เป็นรักแท้เนี่ย หรือคู่แท้เนี่ย มันไม่ใช่รักแห่งการพึ่งพา แต่มันคือรักแห่งการแบ่งปันเนาะ แบ่งปันเนาะ สิบเอ็ด มันจะมีขอบเขตที่ชัดเจน แล้วก็เคารพซึ่งกันและกัน อืม มันใกล้กันโดยไม่ล้ำเส้น มันเคารพพื้นที่ของกันและกัน ความเป็นส่วนตัวของกันและกันเนาะ สิบสอง นะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นในจังหวะที่มันเหมาะสม ในจังหวะที่มัน ในช่วงเวลาที่มันสมบูรณ์แบบ อืม บางครั้งเนี่ยรอเป็นปี แต่เมื่อได้เจอทุกอย่างมันก็แบบลงล็อกอะ ลงล็อกลงตัวทุกอย่างแบบ เข้าที่ คือทุกอย่างแบบเป็นใจไปหมด เออ สิบสาม นะคะ มีแรงดึงดูดระดับพลังงานเนาะ มันไม่ใช่แค่การแบบ หลงไหลได้ปลื้มอะไรภายนอก แต่มันเป็นเหมือนกับพลังแม่เหล็กนะคะ ทางจิตวิญญาณ สิบสี่ นะคะ แม้ว่าอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนอะ แต่มันก็ใจมันก็เหมือนกับ มีความเชื่อมโยงกันอยู่เสมอเนาะ เพราะว่ารักแท้คู่แท้เนี่ยมันไม่ได้หายไปตามระยะทางหรือระยะเวลาเนาะ เออ สิบห้า นะคะ เขาเนี่ยไม่ใช่แค่คนรัก แต่คือผู้ที่ผลักดันนะคะ ให้คุณเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่สูงที่สุด และคุณก็เป็นแบบนั้น เช็คเช่นเดียวกับเขาเหมือนกัน นึกออกไหม เพราะนั้นถ้าคุณมีสัญญาณเหล่านี้มากกว่า ห้า ข้อขึ้นไป หมอน้ำก็อยากบอกว่าบางทีเขาอาจจะไม่ใช่แค่ คนที่คุณรัก แต่ เขาคือคู่แท้นะคะ ทางจิตวิญญาณของคุณที่อาจจะมีการ เอ่อ ทำสัญญากัน หรือว่านัดหมายกันก่อนมาเกิด แล้วเดี๋ยวฉัน เดี๋ยวเราจะมาเกิดแล้วมาเจอกันหน้า แล้วเราจะมาเรียนรู้เติบโตในจิตวิญญาณด้วยกันอะไรทำนองนี้นะคะ และถ้าใครนะคะยังไม่เจอคู่แท้เนาะก็อย่าลืมว่าเมื่อคุณรักตัวเองได้อย่างแท้จริงจักรวาลก็จะสะท้อน กลับมานะคะเป็นคนที่เห็นคุณในความลึกที่สุดและก็รักในแบบที่คุณเป็น นะคะเพราะฉะนั้น ก่อนจบคลิปในวันนี้นะคะก็ขอให้นะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะพบรักแท้ที่ไม่ใช่แค่ความรักแต่เป็นการกลับบ้านของหัวใจนะคะพบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ